สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครั บ สวัสดีครับ อะไรยัง
EP 73-66 ค่ะ
ไม่ทันเสร็จเลย
ก็ถ่ายตามสภาพจริงไงคะ แล้วก็
หยุดไปวันเดียวเนี่ย
วันนี้วันเสาร์ค่ะ ท่าน FC คะท่านลูกค้าคะ จอมป่วนก็จะอยู่บ้านเหมือนเดิมใช่ไหมคะช่างอรัญ
หยุดไปตามเมียเอาลอยกระทงไปไว้แต่เขาโทรมาบอกว่าไม่มีใครเอาขึ้นก็เลยไปเอามา
พูดได้อย่าง ไม่อยากจะพูดเลย พูดใหม่อีกทีสิ หยุดยังไงนะ
โอเค มาวันนี้เสนอแค่เล่มเดียวสองเล่ม
ถ้าไม่มีเวลาเนาะ
เล่มเดียว
ไม่มีนาฬิกาใช่ไหม
เอาสองเล่มก็ได้เอาไม่มีวันนี้ไม่มีนาฬิกา
ค่ะมาค่ะช่างอรัญคะ
ครับ ผมเสนอเล่ม อีกแล้ว
จะอ้าไปไหนล่ะคะ
ตลับลูกปืน
ค่ะ
นะครับเด็กตลับลูกปืน เป็นงานขัดขาวนะครับ ขัดขาว
นะคะ
พร้อมซองไข่เด็กนะคะ
ค่ะ
พร้อมซองนะครับ
เอาวันนี้มีซองจ้ะ
อันนี้มีซอง
ค่ะ
ใบมีดอันนี้สลับมีด
โชว์ก่อนไม่ได้เหรอคะโชว์ก่อนสิจ๊ะอย่าเพิ่งวัดจ้ะ
เป็นงานแร่นะครับงานแร่
ช่างอรัญตัวนี้สะท้อน
คมจะบางหน่อย
จริงๆวิ้งใส่วิ้งเลยนะคะเดี๋ยวก่อนตอนนี้คือเรื่องคือแสงไม่พอเป็นดำค่ะช่างอรัญคะ
เงาอยู่เงาอยู่ ทำไมมันดำ อ๋อมันดำเหรออ๋อ
ค่ะ อ๋อได้ละอะค่ะ
เอาดำเหมือนเจ้าของมันนี่นะ
จ้า
อ๋อ ธรรมดา นี่นะครับ เห็นไหมครับ ใส
เห็นแล้วไหม
เห็นแล้วเห็นครับ
เห็นแล้วไหม
เห็นล่มครับ
เราซื้อจากไหนมา
<laughs> ดูนะครับใบมีดยาว
ซื้อ
8.6 นิ้วนะครับ
ซื้อ
ใบกว้าง 1.3 นะครับ 1.3 นิ้ว
ซื้อทอยนะคะ
สันหนา 5 มิล
อันนี้ซื้อทอยนะคะ
ไล่เรียวปลายนะครับสันหนา 5 มิลไล่เรียวปลาย
อันนี้ซื้อทอย
ด้ามยาว 6 นิ้วนะครับ
แม่
ปิ
เอ็มคะ
ดท้ายด้วยเขาควาย
นี่ซื้อทอย นี่ซื้อทอยมาค่ะ
ปิดท้ายด้วยเขาควายนะครับเหล็กตลับลูกปืน
นี่เราซื้อทอยมานะจ๊ะ
พร้อมซอง
เดี๋ยว พร้อมซองนะครับพร้อมซองนะครับ
ราคาค่ะช่างอรัญคะ
800 บาท พร้อมซอง
800 บาทพร้อมซอง
ครับผมพร้อมส่ง
เนาะ น้องหลิวคะ น้องหลิวไม่ขายมีช่างอรัญเหรอคะ
ขายสิ
เอาขาย
แล้วไปขายอะไรล่มนั่นเหรอคะ
800 บาทนะครับพร้อมซองพร้อมส่งนะครับ
ป้าหนูจะเล่นเฉยๆก็รู้ว่าเหรอ
แล้วก็ตรงนี้มีเล็กๆนี่ก็ตลับลูกปืนนะครับนี่ก็ตลับลูกปืน อันนี้650 บาท650 บาท
ไม่มีซอง
ไม่มีซองครับถ้าจะเอาซองก็ได้ครับสั่งนำเพิ่มผมคิดซอง150 บาทเท่านั้นพอ
ให้กี่บาท
ครับ ใบยาว7นิ้ว ใบกว้าง 1.3 นิ้วนะครับสันหนา4มิลไล่เรียวปลาย ด้ามยาว5นิ้วนะครับเล่มนี้อีกเล่มหนึ่ง ใบยาว 7.5 นิ้ว ใบกว้าง 1.3 พอกันนะครับ สันยาวสันหนา4มิลไล่เรียวปลายเหมือนกัน ด้ามยาว5นิ้วนะครับตลับลูกปืนครับ2เล่มนี้ก็ตลับลูกปืน650 บาทรวมส่ง มาวันนี้นำเสนอ3เล่ม
ค่ะ
ถ้าจะให้ดูเรื่องความคมเดี๋ยวจะซื้อบอกได้เลยผมทดสอบให้จะฟันไม้ให้ดูก็ได้ โอเคไหมครับ
นี่
โอเคครับ
ทำไมไม่ทดสอบคะวันนี้
ก็ ไม่มีนาฬิกา
ไม่มีเวลา
อันนี้ไง
ว่าไปน่ะ
นาฬิกาก็อยู่ที่ไหน
เอานาฬิกาอยู่นี่ เอาตัดกระดาษหรือจะฟันเหรอ
ก็อยู่นี่รู้
เวลามันจะยาวไปไหม
ถ้าฟันต้องนอกสถานที่เวลาจะยาวช่างรัน
เวลาจะยาวไป
คืออย่างนี้ แถวโน้นมีกิ่งไม้มีอะไรไหม
ฮะ
พงหญ้าช่างรันอะไปฟันนั่นน่ะ
มันไม้ใหญ่มากมันไม้ใหญ่มากไม่อันนี้มันมีดเล็ก
ก็ได้ก็ฟันไปเถอะ
มันมีดเล็ก
ไปเลย
มันมีดเล็กนะ
ไป
เอา
เธอ
กัน
สักเล่มหนึ่งหรือสองทั้งหมดเลยนั่นแหละเอาไปนั่นแหละ3
เราไปกัน
เนาะ
เล่มไปทั้งหมด3เล่ม
โอ้ เอาไปยังไงล่ะ
จะรอไม่ใช่หรอ
ฟันทั้ง3เล่มเลย
ค่ะ3เล่มเลยไปเลยค่ะ
ฟันแล้วกระดาษนุ
วันนี้สามได้นะจ๊ะ
กระดาษฉันน่ะ
มาละ
ก็ไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องแล้ว
ไปเลยแล้วระวังตัวเล็กนะคะ
เอา เนี่ยมันก็คม
ท่านผู้ชมคะท่าน FC คะท่านลูกค้าใจดีคะต้องกราบขอบพระคุณในวิดีโอแห่งความวุ่นวายนี้นะคะ
ติด
ดิฉันไม่รู้จะพูดยังไง
ฟันตรงไหน
นั่นน่ะกิ่งตรงนั้นที่คุณฟันทิ้งไว้น่ะก็เหมือนกับว่าเราสามารถ
จอด
มาถางได้ให้มันมีประโยชน์ไงช่างรันคะ
เอาฟันได้เอาเล็กๆก็ฟันได้
ใช่
วันที่สามไปนะจ๊ะ
นี่ครับคมเรื่องคมมันต้องตัดอย่างนี้นี่
แค่รันทำไปเรื่อยดูก่อนนะเล่มไหนไปเล่มไหนโชว์ให้ท่านลูกค้าดูก่อน เอาเล่มที่มีซองก่อนอ่ะ
เอาเล่มมีซองก่อนนะ
ใช่ก็เรียงลำดับดีๆที่เมื่อกี้จะได้ไม่สับสนไง
ครับเล่มมีซองก่อนนะ
เดี๋ยวอย่าห้ามเข้าใกล้นะ
อันนี้เป็นไม้
นี่รุ่นอันนี้มีซองนะคะ
อันนี้เป็น อะไรนะต้นอะไรนะ
ต้น คูณ
ต้นคูณ
เย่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 
ก็คือว่าขาดเหมือนกันแต่ใช้เวลาหน่อยใช่ไหมคะ
ครับผมมีดมันเล็ก
ค่ะ เดี๋ยวห้ามเข้าไปค่ะ
เพราะว่า
โอ้โอ้
มีดมันเล็ก
เรียบร้อยเห็นไหมคะ
นะขาดเหมือนกันครับขาดมีดฟันได้
ได้ผลหมด
นะครับ
แล้วค่ะถ้าลูกค้าจะได้มั่นใจไงคะว่าซื้อไปเนี่ยใช้งานได้จริงค่ะ
ไม่ใช่แล้วก็ตายไปแล้วเห็นไหม
นะครับ ไม่มีปัญหา
โอเค
มันไม่ตายไปแล้ว
ผ่านไป1เล่มค่ะ
ไปแล้ว
และอีกเล่มคือเล่มที่2ถัดจาก
เล่มที่สอง เล่มที่สองนี่อันนี้7 นิ้ว
7 นิ้ว
น้องอย่าเข้ามาลูก
แต่เดี๋ยวจะ
ครับ
น้องน้อยออกมาค่ะน้องน้อย เดี๋ยวโดนไม้
ได้ ไม่เป็นไร
ไม้จะกระเด็นใส่ลูก
ไม่เป็นไรเอาลบไปดีได้
เอาร่มบังไว้อ่ะ
ที่มันไม่ตก ว่าไง
นั่นแหละเพราะว่าจะไปนอกสถานที่ก็ไปไม่ได้ เพราะมีจอมป่วนอยู่นี่หนึ่งคนใช่ไหมคะ
ก็ อุ้ยหรือตดเลย
โอ้
หรือตดเลยแม่ แม่จะต้องรีตด แม่จะต้องรีตดค่ะแม่
นี่ครับ 7 นิ้ว
จ้า
นี่7นิ้วก็ฟันได้
นี่7 นิ้วนะคะ
นี่นะครับ
ต้องรีตดค่ะแม่
ต่อไป แล้วเดี๋ยวเล่มที่3
นี่นะครับ 7นิ้วก็ฟันได้ อันนี้7 นิ้วครึ่ง
ไปเล่มที่ 3 7 นิ้วครึ่งเล่มที่3นี่ 7 นิ้วครึ่งนะคะ
7 นิ้วครึ่งเนาะ
เล่มแรกนี่กี่นิ้วนะคะช่างรัน
เริ่มแรกอันนี้8 จุดเท่าไหร่ 8.6
8.6 ค่ะ และเล่มที่2นี่7 นิ้วและเล่มที่3
8.6 7 นิ้ว
7 ครึ่ง
7ครึ่ง
โอเคฟันเลยค่ะ
เริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย
เริ่มเหนื่อยละ นั่นแหละนั่นแหละใช้ให้เป็นประโยชน์อย่างเงี้ยค่ะ
ว่าอย่างเดียว
แล้วฟันเอาไปไหน
ก็ฟันทิ้งแถวนั้นแหละค่ะเดี๋ยวไปทำฟืนได้ไหมเนี่ย ทำฟืนก็ได้ นี่ขาดเหมือนกัน เรียบร้อยเห็นไหมคะ
เห็นไหมครับ ไม่มีปัญหา สบายสบาย นะครับ นี่
โอเค ค่ะ ท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะคะ
เห็นเล่มเล็กอย่างนี้ก็พริกขี้หนูนะครับ
1 2 3ค่ะ มาค่ะช่างรัน
วันนี้สามเล่มจ้า
จ้าวันนี้3 เล่มจ้าไปอยากไปก็ไปเลย
โอเควันนี้ 3เล่มสวัสดีค่ะก่อน อย่าลืม
อย่าลืมเลยนะ
กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ช่วยเราด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
อย่าลืม